สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมชายพงหนูจาก www.autopreviewnews.com
สวัสดีครับ ผมรังสรรค์ทองภูจาก In Marketing นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับโย่งชายรายงานยานยนต์วันนี้เราอยู่กับรถจากค่าย MG ครับคุณผู้ชมครับ
MG ครับ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ MG ES ซึ่งเป็นยานยนต์รถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย
ครับ
MG โย่ง
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่น เป็นรถแวกอนนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็น ครับ นะเป็นรถ5ประตูนะครับนะซึ่งMG เนี่ยได้เปิด ตัวรุ่นเนี้ยออกมาใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวไปแล้วครั้งหนึ่งในบ้านเรานะครับ
ครับ
รุ่นนี้มา ภายใต้คอนเซ็ปต์แนวคิด comfortable นะครับ
ครับ
ครับ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกไลฟ์สไตล์นะครับ
ผู้ชมสามารถติดตามโย่งชายรายงานยานยนต์ ได้วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถรุ่นนี้กันครับคุณผู้ชมครับ
ครับด้านหน้าก็จะมีที่ นะครับจุดที่ ชาร์จไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับกระจังหน้านะครับ ก็ออกจะ ดู แปลกกว่ารถสันดาปภายในนิดนึงนะครับ
ครับ
ช่วงนี้นะครับชายก็จะไม่มีช่องระบายอากาศ
ไม่มีกระจังไม่มีกระจังเหมือนรถทั่วๆไปนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ เหมือนกระจังหน้าเหมือนรถทั่วไปกระจังหน้าเขาจะมาอยู่ด้านล่างนะครับ มันมีเหตุผลทางด้านอากาศพลศาสตร์เพราะว่า จะดักลมเข้าไประบายความร้อนให้กับมอเตอร์นะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ
ในขณะที่ไฟหน้าพี่โย่งเป็นไฟแบบ LED เลยนะพี่โย่งนะ
ครับไฟหน้านะครับเป็น
เป็น
LED นะครับ
ทั้งไฟ daytime ด้วยอะไรด้วยอยู่ในโคมเดียวกันเลย
ครับ
ล้อก็เป็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ในขณะที่ด้านกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวรวมอยู่ด้วยพี่โย่งนะ
ครับกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ก็จะมีกล้อง นะครับ กล้องนะฮะที่จะ
เป็นกล้องมอง
รอบคัน
360 องศา
ใช่กล้อง360องศานะครับ
ด้านบนพี่โย่งด้านบนเขามีแร็กด้วย
อ๋อ ด้านบนเนี่ย มีแหลกหลังคานะครับ
ครับ
ซึ่งจะตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบนะครับของผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้ผมถามวิศวกรเขาบอกว่า rack เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่าปกติด้วยนะครับผู้ชาย
ครับผมประมาณ 75 กิโล
เพราะ ใช่นะครับเราก็ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อที่จะ
75 กิโลกรัมนะคุณผู้ชมนะ
ขนสัมภาระไปในที่ต่างๆที่เราอยากไปกับครอบครัวหรือคนที่รู้ใจได้นะครับ
ครับ ด้านข้างคุณผู้ชมก็จะมีเหลี่ยมสันคุณผู้ชม
ครับ
เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงามลื่นไหลไปด้านหลังเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อความสวยงามนะครับอันนี้เป็นเหลี่ยมสันที่เขาดีไซน์มาครับชายตั้งแต่คิ้วไฟหน้า
ใช่
นะครับคิ้วไฟหน้านะครับยาวไปจนถึงไฟท้ายเลยนะครับนี่ครับผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมครับเห็นไหมฮะเนี่ยจะเป็นคิ้วตรงเนี้ย
ไปจรดด้านหลังเลย
เป็นแนวยาวแล้วก็รับกับไฟท้ายด้วย
ซึ่งนอกจากสวยงามแล้วก็จะทำให้ เหลี่ยมสันนี้นอกจากสวยงามแล้วก็จะทำให้รถมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
มาดูทางด้านท้ายนะครับชายนะฮะด้านท้ายเนี่ยก็จะดู ล้ำสมัยนะครับไฟท้ายเนี่ยเป็น LED แน่นอนนะครับทุกวันนี้เป็น
ครับ
LED หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็น โลโก้ของMG เขานะครับแล้วก็มี รถสไตล์ สเตชันแวกอนมีที่ปัดน้ำฝนนะครับด้านนี้ก็เป็น นะฮะ โลโก้ของ MG นะครับ
ซึ่ง MG ES นะครับมี ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ด้วยความที่มันเป็นสเตชันวากอนพี่โยง
ครับ
ก็เขาจะมีกระจกแบบ กว้าง
ใช่
ทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยในการมองรอบคันเลยพี่โยง
ใช่ครับเพราะว่าชายรถในแนวสเตชันแวกอนเนี่ยมิติตัวถังอ่ะเขาจะยาวกว่า
ครับ
รถยนต์ทั่วไปเพราะด้วยความหนึ่งเพื่อให้การใช้งานได้หลากหลายนะครับขนสัมภาระได้หลากหลายขึ้นเนี่ยตัวถังจากเอกสารที่ทางบริษัทเขาให้มาเนี่ยมิติตัวถังเนี่ย 4,600 นะครับ คูณ 1,818 นะครับแล้วก็ 1,543 มิลลิเมตรนะครับนี่ฮะ
1,543 มิลลิเมตรนี่ก็คือสูงนะครับคุณผู้ชมสูง
ครับยาว
1,543 มิลลิเมตร
ใช่ครับ
ดูดีไซน์เครื่องยนต์ของ MG ES นะครับคุณผู้ชมครับเราไม่สามารถมองเครื่องยนต์
ครับ
ของเขาได้เลยเพราะว่า MG ไม่มีเครื่องยนต์เนี้ยบริเวณด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวกมอเตอร์เป็นพวก คอมเพรสเซอร์แอร์
ครับ
แต่ว่าเราไม่สามารถเปิดเข้าไปดูได้
ครับ ที่ได้ยินคุณผู้ชมได้ยินเสียงอืดอืดเนี่ยก็คือเป็นเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานนะครับไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นะครับ
ก็ ครับผม ครับ
รถคันนี้ชาร์จเต็มๆแล้ววิ่งได้เท่าไหร่ชาย
รถคันนี้สามารถวิ่งได้ถึง 412 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมครับต่อการชาร์จ
อ๋อ
1 ครั้งนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ MG ES เนี่ยก็จะมีระบบช่วยระบายความร้อนให้ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
คุณผู้ชมมาดูด้านหลังของ
ที่เก็บสัมภาระ
MG ES นะครับที่เก็บสัมภาระใช่ลองเปิดดูว่าที่เก็บสัมภาระเนี่ย มีความเหมาะสม กับการใช้งานขนาดไหน
นี่คุณผู้ชมดูเดี๋ยวเราลองดูเก็บสัมภาระกระเป๋าใบใหญ่ดู
นะครับเนี่ย ครับ
ได้ครับคุณผู้ชมสบายมาก
อ๋อสบาย นะครับ
ผมเป็นนักปั่น
ครับ
ผมจะลองใส่จักรยานเข้าไปดู
ครับ
ได้สบาย
ครับ แล้วกระเป๋าไว้ไหนอะชาย
กระเป๋าก็ได้
อ๋อกระเป๋าต้องใบเล็กหน่อยนะฮะก็จัด
ก็ยังได้อยู่
ก็ยังได้อยู่ก็คุณผู้ชมก็จัดระเบียบ การเดินทางเอาเองอันนี้แสดงให้เห็นถึง การใช้งานอเนกประสงค์ของสเตชันแวกอนคันนี้นะครับ นะ
ได้สบาย
ปิดสบายนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เราเข้ามานั่งอยู่ใน MG ES ซึ่งเป็นยานยนต์รถยนต์ไฟฟ้าสไตล์แวกอนคุณผู้ชม ดูดีไซน์ภายในของเขาก็ดูหรูหรา ลักษณะ layout ของ คอนโซลหน้าคล้ายๆกับ MG5 นะครับคุณผู้ชม ดูดีไซน์คล้ายๆ MG5 พวงมาลัยก็3ก้านดูดีไซน์ก็สปอร์ตครับคุณผู้ชมครับ
ครับค่อนข้างจะอวบนะชายนะน่าจะ
ลักษณะการใช้งานก็ดูน่าจะ
ใช้งานดี
กระชับมือ
กระชับมือนะครับ
มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆการรับโทรศัพท์อะไร
อ๋อเป็นมัลติฟังก์ชันก็มาครบนะฮะ
เป็นศูนย์รวมต่างๆทั้งอุปกรณ์การเล่นเครื่องเสียงต่างๆได้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ก็หน้าจอก็เป็นจอแบบระบบสัมผัสนะครับคุณผู้ชม
ครับ หน้าจอสัมผัสเนี่ย 10.25 นิ้วนะครับคุณผู้ชม นี่นะ จอ 10.25 นิ้วนะครับแล้วก็จอแสดงผลนะครับเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับชาย
อ๋อนี่ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ครับ ใช่ใช่นะจอขนาด 7 นิ้วนะครับ นะ
ดูดีไซน์คอนโซลกลาง นี่คือบริเวณเกียร์นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเกียร์ปุ่มเกียร์
ปุ่มเกียร์นะครับ
แล้วก็มี ออโต้เบรกโฮแล้วก็มี ระบบเบรกมือไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ปุ่มเกียร์ก็มีกันอยู่ประมาณ3ปุ่ม4ปุ่ม
ครับ
P R N D
อ๋อง่ายๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
รถเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าสีฟ้านี่เป็นอะไรชาย
คอนโซลด้านหน้านี้เป็น ลักษณะเป็นโครเมียมสีฟ้า
อ๋อสะท้อนแสง
เป็นซ้อน สะท้อนแสงดู
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น soft touch แบบเป็นผ้าพี่โยง
นะครับ ครับเป็นผ้าใช่ไหมครับ
เป็นผ้าแล้วก็เดินได้เป็นเดินได้จริงนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แบบหลอกๆนะครับเหมือนบางรุ่นก็ดูว่าเป็นได้เดินได้แต่ว่าเอาก็จริงก็เป็นพลาสติกแต่
อ๋อ อ๋อ พลาสติกพิมพ์ลายมา
ทว่าของ MG ES เนี่ยเป็นลายผ้าแต่ว่าเดินได้จริง
ครับ
ก็ดูสวยงามลงตัว
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ครับ
นอกจากนี้
ดูที่บังแดดที่ชายมีกระจกสำหรับสาวๆไหม
มีครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อมีกระจกนะครับ
มีกระจกแล้วก็พร้อมไฟด้วย
ครับ
ด้านผู้โดยสาร
อ๋อ
ก็มีครับคุณผู้ชมครับก็มี
อ๋อมีเหมือนกันนะครับ
ด้วย มี
อำนวยความสะดวกให้กับทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับ
ครับ ช่องเก็บของก็ดูดีไซน์ดูสวยดีคุณผู้ชม
ครับ อ๋อ
ดูดีกว่ารุ่นเดิม
ครับ
ดูดีกว่าเดิม
ครับเท้าแขนได้ด้วยนะครับเท้าแขนได้ด้วย
ก็ขนาดใหญ่อยู่
ครับ
เบาะฝั่งผู้ขับนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อด้านหลังเนี่ยก็ มี ที่เท้าแขนนะครับนะฮะเนี่ย ซึ่งเก็บนี้สามารถเปิดมาได้นะครับมีที่วางแก้วน้ำนะครับนอกจากนั้นนะครับเบาะยังสามารถปรับได้เพื่อการใช้งานนะครับ 60-40 นะครับเบาะหลังนะครับ นะฮะ เบาะก็จะเป็นสีดำนะครับสลับ ลายผ้านะครับ เป็นคล้ายๆกำมะหยี่ซึ่งเป็นวัสดุเหมือนกับที่อยู่ตรงแผงประตูนะครับ จากที่เราสัมผัสเจ้า MG ES เบื้องต้น ในระยะเวลาสั้นๆแล้วเนี่ยเห็นอะไรที่ เป็นความใหม่หรือความแตกต่างของ MG ES ตัวนี้บ้างครับ
อย่างน้อยก็ได้เห็นความโฉบเฉี่ยวของ MG ES คุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็มีออปชันที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ระยะทางในการวิ่งได้ไกลมากขึ้น
ครับ
ถึงกว่า 400 กิโลเมตรในการชาร์จ 1 ครั้งนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะพบตัวจริงของ MG ES นั้นคุณผู้ชมสามารถไปชมได้ที่งานมอเตอร์โชว์เมืองทองธานีคุณผู้ชม
ครับเมื่อไหร่ครับชาย
ซึ่งงานเขาจะจัดในวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายนนี้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถติดตามโย่งชัยรายงานยานยนต์ได้ที่ Auto Preview ใน YouTube ในขณะที่เว็บไซต์ก็ www.autopreviewnew.com
นะครับอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดตามแล้วก็ไปให้กำลังใจเรา โย่งชายรายงานยานยนต์ที่ YouTube In Marketing และก็ช่อง ทางเว็บไซต์ได้ที่ inmarketingnews.com นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคน ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ